หมี่โบราณเจ๊ชุงนะฮะร้านนี้โคตรทีเด็ดพริกเผาร้านนี้นะฮะไม่เหมือนใครจริงๆโคตรอร่อยปะช่อนะฮะ พริกเผาราด ลงไปแบบนี้ไม่เผ็ดเลยนะนัวหวานหอมอร่อยลุยครับ เป็นจีแบบนี้นะพริกเผาเขามันไม่เผ็ดเลยนะฮะแต่มันโคตรอร่อยโคตรนัวเลยอ่ะนัวจัดจัด เด็ดมากเลิศมากสามทุ่มทุ่มห้าทุ่มครับลุยฮะ เกี๊ยมอี๋เขาอะเส้นไม่เหมือนใครนะมันคล้ายๆแบบมันขนมจีนแบบพูดไม่ถูกอะ ราดพริกเผาสุดของทางร้านเขาย้ำนะฮะไม่เผ็ดและอร่อยมากลุยครับ หวานหอมอร่อยส่วนสันติภาพนะฮะพระพาชัยนะฮะมีร้านนี้อยู่เลย เกี๊ยมอี๋โบราณเจ๊ซุงนะฮะเจ๊ชุงเออ เรามากินกันร้านนี้โคตรอร่อยอร่อยมากๆเราจะจัดมาก ไฮไลท์ของร้านนี้นะฮะคือบะช่อที่อยู่ตรงหน้าเลยโคตรอร่อยและเซี่ยงจี๊ของโปรดนะอย่างเด็ดอ่ะดูดิชิ้นมันเริ่มเลยนี่คือบะเต็งนะฮะแล้วเห็นไหมเขามีหมึกกรอบด้วยเป็นหมึกเต็งด้วยสองอย่างผสมกันเลยนี่ ด้วยความว่องไวลงไปเลยแล้วดูบะช่อดิฮะเพียบเลยและใครสายเซี่ยงจี๊นะร้านนี้นะไปจัดไปให้สุด จีชิ้นใหญ่ๆโคตรน่ากินอ่ะเอาพิเศษเลยนะฮะพิเศษเลย บะช่อล้วนพิเศษของเรา จัดไป พร้อมเสิร์ฟครับเกี๊ยมอี๋ไม่เหมือนใครนะฮะดูบะช่อ ชิ้นใหญ่ๆสั่งพิเศษไปแบบนี้โอ้โห แล้วดูแล้วดูดูเซี่ยงจี๊โตๆหนาๆแบบนี้โคตรเลิศเลยเอาลงไปใส่ลงไปเลย นี่โอ้ยแล้วดู ดูใครชอบแบบนี้บ้างนะฮะเซี่ยงจี๊ลุยฮะ อือเนี่ย มันลื่นไม่เหมือนเจ้าอื่นเลย พริกเผาของร้าน ราดไปแบบนี้เลย อร่อยจนแบบจนงงอ่ะอืมต้มน้ำไหมอ่ะ ดูดิแบบชอบจิ้มน้ำก่อน ซุปโคตรดีเลยอยากให้ลองจริงไอตัวพริกเผาตัวเนี้ยกับบะช่อเนี้ย ปฏิกิริยาทางเคมีนี่โคตรเลิศเลยเดือดมากมา โอ้ยต้มน้ำดีกว่าเปิดตู้เย็นไหมอะลุยฮะ โอ้ยอร่อยมากถึงทำนี้เป็นแห้ง พริกเผาลงไปเลย สามช้อนเอาสี่ช้อนก็ได้ อร่อยเลิศมากแล้วพริกป่นหน่อย เป็นการเร่งปฏิกิริยาทางเคมีเรื่องสีสัน ดูเส้น โอ้โห มันเกินต้านนะบางทีอ่ะดูดิความเต้นได้ลุยครับ อืม หมึกแดงกระบะแตงอย่างนี้โคตรเลิศเลยมา ลุยครับ เก้หมี่โบราณเจ๊ชุงนะสุดยอดมากโคตรเฉียบเลยเด็ด